ขอบคุณมากครับ น้องๆน่ารักมากนะครับผมวันนี้ก็ โรงเรียนปิดเทอมอยู่ใช่ป่ะ ปิดเทอมอยู่เนาะนะครับเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับ พฤษภานะครับผมขอบคุณมากดอกไม้สวยมาก สวยกว่าดอกไม้ก็หน้าที่แล้วครับ บ้าพูดเล่นทำไมต้องเขินจริงด้วย เฮ้ยสวยสวยจริงสวยจริง ของขวัญเยอะแยะเลยครับ คุยกันหน่อยไหม เหมือนมีเรื่องจะคุยกับผมเยอะอะคุณอะขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับอันนี้ให้ในโอกาสสงกรานต์ ขอบคุณมากๆมีฝากแม่ด้วยนะครับโหน่ารักมากเลยอ่ะนี่เข้าทางแม่เนี่ยเราอ่ะ สวัสดีครับมีของฝากคุณแม่โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหดูดิ นี่คือ อันนี้อยู่ที่ไหนครับที่นี่ป่ะ อยู่โคราชเหรอครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวคุยกันยาวเดี๋ยวเอาไลน์ไปคุยกันทีหลัง เดี๋ยวร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนน่ารักมาก ถ่ายรูปเหรอ ขอทีหนึ่งคืออะไรอะ อะไรวะขอทีหนึ่ง อ๋อถ่ายรูปก็บอกถ่ายรูปดิขอทีหนึ่ง เชิญครับถ่ายรูปครับ ถ่ายให้หมดของให้หมดนะ ขอบคุณครับผม ถ่ายป่ะ คุยไปก่อนนะฮะให้ด้านนู้นคุยไปก่อนเลย เดี๋ยวผมเดินไปหาด้านนู้นด้วย เชิญครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผมก็ ดีใจครับที่มาเจอชาวโคราชทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ช่วยประกวด ครับ ขอบคุณครับ ครับผม อันนี้เป็นช่วงแรกของถ่ายรูปนะฮะ นะครับผมก็ ชอบนะใครให้ของก็ถ่ายรูป ครับผม ไม่มีของก็ไม่ถ่ายรูปนะฮะอ๋ออันนี้ไม่มีของไม่ถ่ายครับผม จุ๊บจุ๊บเหรอโอ้อันนี้ง่ายเลยอ่ะ ครับผมเชิญครับ ขอบคุณมากครับพูดถึง นะครับ ทุเรียนนะฮะทุเรียนจิงโจ้นะ ก็ ผมอยากจะบอกว่าถึงผมจะ ไม่ค่อยได้อยู่ไทยช่วงหนึ่งที่ไปอเมริกามาแต่ว่าผม ก็ได้มีโอกาสติดตามรายการแล้วก็ติดตาม คนของผมนะฮะที่ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับผมก็ตอนนี้ก็ได้เดินทางไปนอกใจผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปกินทุเรียนกันอย่างเมามันมากๆนะครับ ผมเห็นผมก็ผมก็น้ำตาคลอนิดนึงนะ แต่ว่าเราก็ดีใจแหละที่เขามีความส สุขอะอะไรที่เขามีความสุขแล้วก็ดีใจนะครับผม นะครับ บางอย่างเขาก็ไม่เคยคิดถึงจิตใจของเราว่าเฮ้ย ไอ ขนมเปียกปูนจะรู้สึกยังไงวะ นะครับไปกินทุเรียนขนมเปียกปูนจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับผม เขาก็ไม่เคยจะรู้สึกอะไร วันนี้ผมอยากจะบอกว่า กลับมากินขนมเปียกปูนเถอะนะครับ มันหวานมันกลมกล่อมมันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ ก็ ชื่นชอบครับชื่นชอบพี่ทอมป่ะเป็นพี่ผมป่ะ พี่ทอมนะแล้วก็พี่เป๊กมากๆแล้วก็ ติดตามผลงานเขามาตลอดนะฮะเพลงต่างๆแล้วก็รู้สึกว่า เขา you deserve it อะ you deserve it คุณสมควรแล้วที่ได้รับ รางวัลได้เป็นแชมป์ของ รายการ The Masked Singer นะครับผม เอาล่ะเพลงต่อไปเพลงนี้ บอกเลยว่ามาที่โคราชทีไรเนี่ยแล้วก็มาเจอแฟนๆทุกคนรู้สึกว่า ผมแบบแพ้ทางพวกคุณมากๆนะครับผม ผมครับ ขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมครับผมเฮ้ วันนี้ เป็นวันหยุดนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า ไปอยู่แล้วก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวและใจจะสั่นระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป ก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนทุกคนฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no ขอบคุณมากครับผมไป เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆแต่ก็ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอว่าฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากลองเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอ หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงลงหลงรักเธอจนหมดใจ หลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณมากครับผม